กลับเข้าสู่คุณพระช่วยท่านผู้ชมครับช่วงนี้จำอวดหน้าม่าน วันนี้จะฮากันแบบอึมครึมอึมครึม บรรยากาศมันน่ากลัวเหลือเกิน
คุณพระอวดผี
เดี๋ยวยิ้มดิ ผีฟันเยอะ
ไหนไหน
ฮะ
ลองยิ้มดิ ยิ้มไปคน วันนี้คุณพระช่วยเสนอผีหัวเถิก
ฮากันแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับนายโยง จะมาฉ่อยเรื่อง ผี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ช่วงนี้สนับสนุนโดย
รถจักรยานยนต์ซูซูกิ
โอ้ยไปไหนกัน
ไปไหนอ่ะ
บรรยากาศวังเวงเหลือเกิน
ฉ่อยขนหัวลุก
สงสัยไม่ไม่เงียบอ่ะ
ทำไม
เอาน้ำพวงไปให้หมากินให้อิ่มด้วย
เดี๋ยวหมาที่ไหนมากินคน
คนไม่ใช่อาหารหมา
เดี๋ยวถามหน่อย มันจะเอาดีทางตะเกียงหรือเอาดีทางเทียนเนี่ย ดับก็ดับ
เออดับ
เว้ย เว้ย ไหน
ร้อนเนี่ย
ไหน
เนี่ย
โอ้ยนี่ นี่ตะพวง
ทำไมอ่ะ
สักยันต์ขนาดนี้ยังร้อนอีกเหรอ
สักแขนนี้ไม่ได้สักแขนนี้ บ้าไหม
นี่สักยันต์ให้เหนียวไม่ใช่การร้อน
แล้วโอ้โหนะนนท์ครับองค์ใหญ่ขนาดนี้ยังกลัวผีอีกเหรอ เฮ้ยบรรยากาศอย่างนี้โอ้โห
โอ้ยผีสวยจังเลยอ่ะ น่ารัก
เอาอีกแล้วหาเรื่องเป็นผีอีกแล้ว เออเออต้องต้องขึ้นแบบ
เฮ้ยเมื่อกี้หมาหอนเหรอ
เฮ้ย คนร้องจะร้องเพลงฉ่อยแล้ว เออเออเออเงยมากันอีกแล้วครับท่าน มากันอย่างที่นัดไว้
มาเล่าเรื่องผีและกันดีกว่า ก็เพราะว่าบรรยากาศเป็นใจ
เออแกจะเล่าเรื่องผี อะไร
คือ เรื่องผีที่จะเล่า คือเรื่องผีข้าวมันไก่
เออเออมี
วันนั้นฉันเลิกงานตีสอง ท้องมันร้องว่าหิวข้าวมันไก่
หิว
ร้านข้าวมันไก่และอยู่ปากซอย เขาทำอร่อยสนิกอะไรเลยสั่งข้าวมันไก่แล้วก็ใส่กล่อง กลับห้องอย่างว่องไว ระยะทางต้องผ่านป่าช้า
เฮ้ย
หมาก็หอนเกลียวยิ่งเสียวใหญ่
เออ
เออครึ่งวิ่งครึ่งเดินจนถึงห้อง เปิดฝาข้าวกล่องต้องตกใจ
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้ตกใจยังไงเล่าในกล่องมีแต่ข้าวแต่ไก่หาย
เฮ้ย
วายผีที่นี่ทำไมมันดุจังโว้ย มันขโมยแล้วมากินไก่ นี่ฉันเลยหลุด ปากด่าโถ่ยไอ้ผีบ้ามาขโมยกินไก่ ไอ้เพื่อนฉันที่นอนอยู่มันลุกขึ้นตบบังหูยังมึนไม่หาย มันบอกในไอ้พวนไอ้บ้องทำไมไม่หงายกล่องจะได้มองเห็นไก่ เฮ้ไอ้พวงบ้าหรือเปล่า คว่ำกล่องข้าวทำไม
อย่างนี้เลย เหนื่อยแล้ว เพื่อนผมเหนื่อยครับ
เออเอ้าจะเราเรื่องค้างคาวดูดเลือด
โอ้
มันชอบดูดแต่เลือดแต่ไม่ดุร้าย
ตัวใหญ่อะ
ค้างคาวสามตัวเป็นเพื่อนกัน
เออ
มันอยู่ด้วยกันนะเสียในถ้ำใหญ่
เออ
มันจะผลัดกันหา อาหารแล้วเอามาแบ่งปันกันกินไป
เออ
วันหนึ่งไอ้ตัวแรกบินออกไปหา ชั่วโมงกว่าๆเห็นจะได้
หาเลือด
แล้วมันก็บินกลับมา มันบอกวันนี้หาเลือดก็ไม่ได้
เออ
ไอ้ตัวที่สองออกไปสองชั่วโมงกว่าไอ้ตัวที่สองไปสองชั่วโมงกว่า
ออกไป
แล้วบินกลับมาท่าทางอ่อนใจ
เออ
บอกเอ๊ะทำไม เลือดไม่มีเฮ้ยวันนี้มันเป็นวันอะไร
เออ
ไอ้ตัวที่สามบินออกไปมั่งเพื่อนเพื่อนแล้วก็ต่างไม่ค่อยมั่นใจ
เออ
เออแป๊บเดียวกลับมาเลือดเต็มปาก
เฮ้ย
ไอ้เพื่อนก็ชักแล้วจะสงสัย <laughs> เก่งจริงๆเลยนะไอ้เพื่อนยาฮานี่ไปหาเลือดมาจากไหน
เออ
ไอ้ตัวสามย้อนถามเพื่อนมันบอกเห็นต้นตาลหน้าถ้ำไหมเออไอ้สองตัวบอกอ๋อต้นตาลเห็นกันทั้งนั้นจะถามทำไมไอ้ตัวสามบอกเห็นแต่ไม่เห็นวินชนก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
เอออย่างนี้ไง
เรื่องของค้างคาวเซอซา อย่างนี้ก็น่าแล้วใช่ไหม
นั่นแกให้ฉันเล่าบ้างสิ ไอ้เรื่องผีผีฉันพอจะเล่าได้
อะดิ
จะเล่าเรื่องผีสามผีนั่งคุยกันที่ใต้ต้นไม้
อ๋อ
ไอ้ตัวขวาเป็นรุ่นผี มันถามไอ้ผีตัวซ้าย อยากรู้แท้แท้ถามหน่อยว่าแกเป็นอะไรตายไอ้ตัวซ้ายบอกฉันเนี่ยเป็นโจรฉันออกไปปล้นโดนยิงตาย ไอ้ตัวซ้ายถามตัวขวา แกละละเป็นอะไรตายไอ้ตัวขวาบอกฉันเจ้าชู้นิสัยเสีย ถูกเมียแทงตาย ไอ้สองตัวถามไอ้ตัวกลางว่าที่แกมานั่งเป็นอะไรตาย ส่วนไอ้ตัวกลาง มันก็นั่งร้องไห้บอกยังไม่ตายมานั่งขี้ ยังไม่ตาย เอชา เอชา ชาชาชาหน่อยแม่
เออพูดถึงเรื่องผีเนี่ยคนเราเกิดมาต้องเจอนะจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะ
อ่า
เคยเคยเจอไหม
ผมเคยโดนผีหลอกนะไปเล่นต่างจังหวัดไงรู้สึกตอนนั้นใกล้หวยออกพอนอนกำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับอ่ะ ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่หน้าต่าง
อ้าวอ้าวอ้าว
เราก็ลืมตาก็ตกใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผีโผล่มาที่หน้าต่างเฮ้ย ไอ้ผีบอกไม่ต้องตกใจใจเย็นๆพูดอย่างนี้เลย
โอ้โหดีเนี่ย
บอกที่มาเนี่ยจะมาให้หวย เออบอกจริงหรือเปล่าเนี่ยบอกจริงบอกหวยออกอะไรบอกห้าห้าอย่างนี้เลยบอกตื่นเช้ามาแล้วก็จำได้เนี่ยห้าเราก็ซื้อเลยซื้อห้าห้าทุ่มเลย
โอ้โห
หลายพันน่ะ
วันที่สิบหกหวยออก
เออใช่
หวยออกอะไร
สองสี่
ไม่ออกไม่ออกห้าห้า
เอ้าก็ผีมันหลอกไง ออกสองสี่อ่ะไอ้ผีบ้าหลอกซะได้
เนี่ยเขาเรียกไอ้ไม่เรียกผีหลอกเขาเรียกผีโกหก
อ้าวคุณผู้ช่วยลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ